At that time, I thought that I was just giving a heart attack because I'm not the lecturer. Now what I'm going to talk. Experience as an clinical patient is anything that I can answer. I know about PPE. I don't know if you, I know.
In your opinions, what do you think? What is the most important nurse role that should have during the COVID-19 pandemic to adapt to take care of cancer patients?
ว้าว มีหมูสะเต๊ะด้วย แล้วก็มากินไอติม นี่ไอติม วันนี้เรามากินอะไรคะน้องไม้ค่ะ ยังมากินไอติมทอดสามกงแล้ว อันนี้ไอติมทอด ไอติมไข่แข็ง
แต่ละรอบนี้นะ
490 สองคนก็900 บาท
หนังสือเยอะมาก แล้วคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แบบมานั่งชิลๆได้มีโต๊ะแบบโซนที่เขาให้นั่งอยู่ข้างบน วันนี้วันที่3ที่เราอยู่ที่ภูเก็ต ก็ มาเปิดที่ร้านหนังสืออีกแล้ว
Doctor of Philosophy นะครับเนาะ in Nursing นะครับเนาะ
วันนี้เรากลับมาที่หาดยาหนุย อีกแล้ว 4-5 โมงเย็นบรรยากาศดีมาก แต่ว่าวันนี้คนก็ เยอะอยู่ แต่ก็แบบไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะ แดดกำลังดีเลย แต่ว่าก็กลัวก็ใส่แมสไว้ก่อน เฮ้ย มีปลาตรงนี้ด้วย เฮ้ย มันมีปลาด้วย เห็นไหมไม่รู้ <laughs> ปลาหนีเลย
ทันละ สั่งมาละ
โอ้
ไข่อะไรเนาะ
อันนี้คือหมี่ต้นโพ มาทำอะไรคะเนี่ย คือบรรยากาศไม่ได้เพราะว่าเรากินแอนติไบโอติก แต่โดนเจาะเลือดไป มีเด็กน้อยได้ของกินสมใจอยาก เซ็นเตอร์ปะเนี่ย นี่เราได้หมี่ฮกเกี้ยนมาแล้ว น่ากิน วันนี้เราไปไหนกันนะ
ทำหน้าไหมจ๊ะ
ใครอารมณ์เสีย ฮะ อารมณ์เสียจ้ะ
อย่าลงช่องนี้ตัด
เราอยู่ที่อควาเรียมแล้วฮะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่บัตรเมื่อกี้ไหนล่ะ
ทำไร
เอาไปโอกินเลย
โอ้ นี่เรากลับเข้ามาสู่ห้องแอร์แล้ว ข้างนอกคือเหมือนแบบเปลี่ยน mood เป็นป่าไปเลย อันนี้คือพรีเซนเตอร์ป่าอเมซอน ตัวอะไรเนี่ย
ถ่ายหน้า
มังกรเขา
มังกรเขามังกรเคลา
อุ้ย
มังกรเคลา
นอนอยู่นู้น ออกไป
มังกรเคลา
จะนอน ชวนเขามาดูอะไรเนี่ย
ที่ไหนวะอ๋อนี่
ชวนเขามาดูอะไรเนี่ย
จระเข้ยักษ์
ชวนเขามาดูตุ๊กแกเหรอ ไหน
กินอะไรอยู่อะ
แม่ ใครจะมาดู เขาไม่ตัดลงวอล์กนะตัวเนี้ย หัวใจจะวายตาย คุยกับงูเร็ว เฮ้ย ตัวอะไรอะ <laughs> ตัวอะไรอะ เฮ้ยจุ๋งจุ๋งน้องคือหมาน้ำ <laughs> เออคือหมาน้ำเอ็นดูอะ น้องไม้เจอสัตว์เลี้ยงใหม่อ่ะ
โอ้โหหลับอยู่
นี่เอ็นดูอะอยากเลี้ยงอ่ะ ไป
ขยับอยู่อะ
ปลาจริงวะนี่
ไม่อ่ะ
สวัสดี สวัสดี เอากดผิด ตอนนี้เรามาที่ปาลายนะ มากินข้าวกัน บรรยากาศดีเด้อ ข้างหลังทะเล ดีมาก
Das weiß ich jetzt nicht ganz genau.
เรามากินอะไรจ๊ะ เราได้ตั๋วไหมตอนนี้เราอยู่ที่อควาเรียมภูเก็ตนะ แต่ว่าเป็นอีกที่หนึ่งมันจะเล็ก รู้สึกว่าจะเล็กกว่าที่ในเซ็นทรัลที่ไปเมื่อวันก่อนหน่อย มาดูว่ามันจะ เป็นยังไงบ้าง ปลาอะไร มนุษย์
เจอเพื่อนแล้วครับ เห็นเราไหมมนุษย์ เราอยู่นี่
ชัด ฉันหน่อย จับผิดภาพว่าปลา น้องไม้พาชมอควาเรียมนะ ว้าว
แล้วก็นีโม่
มาแล้ว
ไม่เอามาใส่เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
จะให้เราแยกสปีชีส์เหรอ เราทำไม่ได้
จริงไม่ใช่สวีซี่
ใหญ่มาก
เข้าใจ
เหมือนช้างแมมมอสเลยอะ
ว่า สัตว์เงือกประหลาด
โอ้
เออ
มีเกมด้วย
ยืนที่นี่
ยืนตรงนี้
อืม แล้วก็
ก็มอง
วานที่อยู่ข้างบน
มองไปที่วาน
อืม
มาลูก
อะไรอะ โวเดอมอร์
ฮอหรือฮอ
กลายเป็นโวเดอมอร์เรียบร้อย โวเดอมอร์
ตัวโคตรเลย
อืม
ฉลามอยู่นี่ตัวโคตรใหญ่เลย ทำไมอ่ะ
นี่
ฉลามตัวโคตรใหญ่
น้อง
เฮ้ย ทำอะไรกันนะ สวัสดี ตัวใหญ่เชียว
น่ารักอ่ะ ก็คือตรงอควาเรียมติดทะเลเลยจ้า เพราะว่า4 โมงก็แบบยังแดดแบบมีแดดอยู่แต่ลมพัด
นู้นคือผู้ปกครองที่มานั่งเฝ้าอยู่ ท่าทางดูโกรธ
ถ่ายดีๆบ้างไหม